สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้จะเป็นเมนูยำปลากระป๋อง นี่เลยจ้า ก็จะมีหอมแดง มีพริก มีตะไคร้ แล้วก็มีมะนาว นี่จ้า ปลากระป๋อง ตาสามแม่ครัว นี่เลยจ้า วันนี้จะมายำปลากระป๋องนะคะ ก็ใช้กระป๋องเดียวนะคะ เราก็มาหั่นพริกหั่นหอมกันเลยจ้า เมนูง่ายๆรวดเร็วทันใจจ้า หอมแดงหั่นซอยเลยจ้า นี่นะคะ หั่นเลยจ้า หั่นซอยเป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะ ยำปลากระป๋องก็เป็นเมนูที่ง่ายมากๆเลย แล้วก็รวดเร็วทันใจนะคะ สำหรับใครที่เร่งรีบ แล้วก็กินอร่อยด้วยนะคะ หั่นซอยไปเลยจ้า เมนูง่ายๆนะคะวันนี้ ก็จะใส่ไปประมาณ สี่ห้า หัวนะคะ สำหรับหอมแดงนะคะ ใส่หอมเยอะจะอร่อยนะคะ ยำปลากระป๋อง ก็จะมีตะไคร้ด้วยวันนี้ เราก็มาหั่นพริกกันเลยจ้า พริกชี้ฟ้า เม็ดแดง สีแดงนะคะ หั่นซอยๆแบบนี้เลย ล้างน้ำให้สะอาดแล้วนะคะ พริกก็ล้างแล้ว หัวหอมก็ปอกเปลือกออกก็ล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะ ก็ทำกินแบบบ้านๆนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากๆเลย กินกับผักสด ยำปลากระป๋องจ้า นี่นะคะ เราก็ซอยพริกแบบนี้นะคะ ใครชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะหน่อยก็ได้นะคะ อันนี้ใช้กระป๋องเดียวก็หั่นประมาณนี้ เราก็มาซอยตะไคร้กันนะคะ ก็ใช้ตะไคร้ประมาณสองสามต้นนะคะ ซอยบางๆแบบนี้เลยจ้า ตะไคร้นะคะก็จะเพิ่มความหอมนะคะ ซอยบางๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไปปรุงรสนะคะชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ใครชอบกินเมนูยำปลากระป๋อง อร่อยๆนะคะ นี่จ้า ก็ได้แล้วนะคะ ตะไคร้ซอยบางๆ นี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปยำกันเลยจ้า ก็ปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องวันนี้ กินคนเดียวนะคะวันนี้ แกะไม่ออก ปลากระป๋องแกะไม่ออก นี่ออกแล้วจ้า เนื้อแน่นเต็มกระป๋องเลยนะคะ เราก็เทลงไปเลยจ้า นี่กินแบบนี้ก็อร่อยนะคะ สมพรเคย สมพรเคยกินแบบนี้ โดยที่ไม่ต้องยำนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ก็อร่อยแล้วจ้า เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ก็จะมีน้ำปลา ใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำปลาสองช้อน แล้วก็จะมีน้ำมะนาวด้วยนะคะ บีบใส่ลงไปเลยนี่นะคะ เราก็กะเอา ไม่ต้องเปรี้ยวเกินนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เราก็ใส่เครื่องยำลงไปเลยนะคะ หัวหอมแดงซอย ตะไคร้ นี่นะคะ ถ้ามีใบสะระแหน่หรือใบมะกรูดก็จะยิ่งหอมนะคะ วันนี้ไม่มีนะคะ ใบสะระแหน่แล้วก็ใบมะกรูด ก็จะมีแค่นี้นะคะ เครื่องยำ นี่จ้า เสร็จแล้ว นี่นะคะ กินกับผักสด ก็จะมีถั่วพูอ่อนๆ แล้วก็ผักนะคะ นี่จ้า เมนูอร่อยๆวันนี้ ก็ชวนเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ ยำปลากระป๋องจ้า เมนูง่ายๆบ้านๆ อร่อยๆนะคะวันนี้ นี่นะคะเราก็ ตอนกินนะคะ เราก็คนให้เข้ากัน กินกับผักสด เนื้อเป็นตัวๆเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สมพรด้วยนะคะ พบกันใหม่ในเมนูหน้านะคะ มาจ้า มากินด้วยกัน สวัสดีค่ะ